สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้ว วิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูหมิวนะคะ วันนี้จะเป็นใบงานสัปดาห์ที่ 1 ชั่วโมงที่ 3 เหมือนเดิมอย่าลืมเขียนวันที่ให้คุณครูด้วย และอย่าลืมชื่อชั้นเลขที่นะคะ เพราะครูจะเช็คชื่อเข้าเรียนและให้คะแนนตามใบงานที่นักเรียนส่ง ถ้านักเรียนคนไหนไม่ส่งใบงานหรือไม่เสร็จแผ่นไหนแผ่นนั้นก็จะ ไม่ได้คะแนนเนาะ เพราะว่าการเรียนครั้งนี้เรานับเวลาเรียนและเก็บคะแนนเรียนตามปกตินะคะ อ่ะ เรามาดูเลย ใบงานชุดนี้นะคะ มีทั้งหมด 12 ข้อนะ มี 12 ข้อนะคะ ไม่ยากไม่ยาก แค่บวกเลขปกติเนาะ เรา มาดูการบวกปริมาตรหรือความจุเลยนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างก่อนละกัน ครูอธิบายตัวอย่างก่อนเนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่าง 15 ลิตร 500 มิลลิลิตร บวกกับ 7 ลิตร 250 มิลลิลิตร นักเรียนจะเห็นได้ว่านี่เขาบวกกันใช่ปะ0บวก0ได้ 0 0บวก5ได้ 5 5บวก2ได้ 7 5บวก7เป็น 12 เขาใส่ 2 ทด 1 แล้วเอา 1 ตัวนี้ไปบวกกับ 1 ตัวนี้ได้ 2 โอเคปะเขาก็เห็นไหมโอ้ยขอโทษลูกเขา แบ่งหน่วยไว้ข้างบนเหมือนที่เคยเรียนแล้วในห้องนั่นแหละ อันเนี้ยเคยเรียนแล้ว เราก็สามารถบวกลบเลขได้ปกติ ยืมทดได้ปกติ ดังนั้น เริ่มเลย ง่ายๆ มาข้อ1เลย ปากกาแดงเลยไหม อ่ะ เป็นไง 0บวก0ได้ 0 0บวก0ได้ 0 2บวก3ได้ 5 5บวก4เป็น 9 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 9 ลิตร 500 มิลลิลิตร ครูไปไวๆเลยเนาะ มา ข้อ 2 0บวก0ได้ 0 0บวก0ได้ 0 5บวก4ได้ 9 7บวก3ได้ 10 ใส่ 10เนาะ ไม่มีตัวทดข้างหน้าแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ ก็คือบวกเลขปกติเลยค่ะนักเรียนเราแค่ แยกหน่วยเนาะ พอแยกหน่วยแล้วเวลาตอบเราก็อ่านหน่วยมันที่เราแยกนิดนึง อ่ะ 0บวก0ได้ 0 5บวก5เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 6บวก1เป็น 7 บวกทดอีก 1 เป็น 8 เห็นไหมคะ ทดได้ปกติเลยเนาะ2บวก5เป็น 7 1บวก1เป็น 2 โอเคนะ อันนี้คือเราทำไปพร้อมกันนะคะ นักเรียนต้องทำไปพร้อมๆคุณครูนะคะ อ่ะ ไปดูข้อ 4 ค่ะ 0บวก0ได้0 5บวก5เป็น10ใส่0ทด1 4มีตัวบวกไหมไม่มีก็ไม่ต้องบวกบวกแค่ตัวทดข้างบนเป็น5 0บวก5ได้5 5บวก4เป็น9 7บวก2เป็น9ตอบ995ลิตร500มิลลิลิตรเท่านี้เอง ข้อ5นะ0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 5บวก2ได้7 6บวก2ได้8โอเคปะ มา0บวก0ได้0 5บวก5เป็น10ใส่0ทดตรงนี้ไม่มีก็บวกกันเลยได้3 6บวก5เป็น11ใส่1ทด1 1บวก1ตัวนี้เป็น2ตอบ21ลิตร300มิลลิลิตร โอเคปะ อีก6ข้อ หัวข้อตรงนี้มันผิดนะคะ หัวข้อโอ้ย หัวข้อตรงนี้มันผิดเนาะไม่เป็นไรช่างมัน ตัวนี้อีก6ข้อทำเองนะคะโอเคเจอกันคลิปหน้าเรื่องการลบนะจ๊ะเด็กๆคลิปนี้ครูไปก่อนนะสู้ๆค่ะ